เจอกันอีกแล้ว มาเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ใหม่เพื่อนๆมา เออ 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 ป้ามดจะพาเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ใหม่เพื่อชีวิตใหม่ <laughs> เพื่อเพิ่มพลังบวกในวันนี้อืมให้สำเร็จตั้งแต่เช้าจดเย็น มา ก่อนที่จะไปทำมาหากิน <laughs> เราต้องมีพลังทุกวันทุกวันนะเพื่อนๆนะ อืม อย่าเหนื่อยอย่าท้อเพราะการเหนื่อยการท้อให้เป็นประสบการณ์ ว่าเราต่อไปจะไม่เหนื่อยไม่ท้อ <laughs> เพราะมันจะมีอะไรดีๆตามมาโอเค เดี๋ยววันนี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง จิตใต้สำนึกที่จะทำให้เราเนี่ย ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นทุกวันทุกวัน อืม เออเออ <laughs> มีพลังงานไหม <laughs> เรียกพลังงานก่อนเพื่อนๆ เออ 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 เรียกพลังงานบวกๆก่อน ใครมีเคมีเดียวกันมาเด้อ <laughs> มาจูนกันให้ได้พลังแต่เช้า เออ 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 เติมพลังงานบวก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 แต่เช้า จะได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในวันนี้ มั่งคั่งร่ำรวยจะตามมา เออ อืม อ้าว เบาก่อน วันนี้มีอะไรมาฝากเพื่อนๆฝากว่า ป้ามด ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึก เราอะอย่าเป็น อย่าเป็นทาสของวัตถุ แล้วเราจะรวยเพราะเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเออ ทำไมป้ามดถึงได้พูดแบบนี้นะอย่างแรกเลยตื่นขึ้นมาปุ๊บภาพที่เราเห็นนะ ให้นึกถึงในสิ่งที่มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันเป็นภาพขึ้นมา ถ้าจิตของเราไปเป็นทาสอยากได้สมมติว่าเราอยากได้รถนะมันมีความอยาก มันเป็นภาพขึ้นมา ความอยากของเราเนี่ยจะปิดกั้นในสิ่งที่เราจะได้มา ในสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยเมื่อมันมันปิดกั้นแล้วมันก็ไม่มีพลัง <laughs> ทำยังไงมันก็ไม่ได้สักที ยักษ์กินนี่บอกว่าเจ้าเติมพลังอะไรให้ค่อยมา เจ้ามีแต่ความอยาก เจ้าก็เลยไม่ได้สิ่งนั้น และทีนี้ถ้าเราจะได้สิ่งนั้น มันต้องเกิดจากความรู้สึกที่เป็นความจริงว่าเราได้มีสิ่งนั้นแล้วนะคะสมมติว่ารถมันยังไม่มาหรอก แต่นึกอย่างมีความสุข เออ แต่มันได้มาแล้ว เราคิดนะ ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะ อย่าเป็นทาสของความคิด ให้เป็นให้เป็นทาสของความรู้สึกดีกว่า ความรู้สึกเป็นทาสของเขาเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างมีความสุข เออ รถยังไม่มีขี่หรอก แต่เราก็มีความรู้สึกว่า เออ เราได้ขับรถเหมือนยมด <laughs> เราพูดตามความรู้สึกจริงๆนะยมดแต่ก่อนนะที่ที่ยังไม่มีรถนะ นึก นึกอย่างมีความรู้สึกนะ ว่าตัวเองเนี่ย เออ มีรถแล้ว สีขาวด้วยนะ เชื่อไหม ได้อย่างที่คิด นึกมีรถสีขาว แล้วก็ขับ ทั้งๆที่ขับยังไม่เป็นนะ แต่มีความรู้สึกว่ามีความสุข เชื่อไหม ความนึกคิดตรงนั้นน่ะ มันไม่เกิดขึ้นตรงนั้นหรอก แต่ป้ามดเนี่ยทำยังไง ทำความรู้สึกของตัวเองตลอดเส้นทางให้มีความรู้สึกกับการทำงานอะไรก็ช่าง เชื่อไหมในที่สุดมันก็มาเอง เออ เขาบอกว่าอย่าเป็นทาส อย่าเป็นทาสของความคิด อยากได้นู่นนี่นั่นนะ แต่เป็นทาสของความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยเรามีความสุขกับการทำงานในแต่ละวัน นึกอยากได้สิ่งนี้ แต่เราไม่ได้รู้สึกกับมันแบบความคิดที่แบบว่าอยากจะได้ อยากจะได้อย่างเดียวนะ แต่รู้สึกอย่างเป็นสุขกับการทำงานหลังจากที่เราคิดแล้ว เอออยากหลังจากที่เรารู้สึกว่าเราอยากมีรถแล้ว เราก็ทำงานอะไรไปเรื่อยๆ มีความสุขไปเรื่อยๆนะ เออ เราไม่เป็นทาสกับความคิดที่อยากได้อันนั้น เออ อย่างเงินตาเทวดาพาไปเหมือนกันนะ เราต้องการมีเงินเพื่ออะไร เพื่อพัฒนาครอบครัวให้ดีขึ้น แล้วอยากช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันผู้อื่น พัฒนาสิ่งอื่น วัดวาอาราม หรืออะไรก็ได้ที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ ความรู้สึกตรงนี้นะ พอเรา รู้สึกปุ๊บนะ เราก็ปล่อย รู้สึกปุ๊บเราก็ปล่อย แล้วก็ทำมาหากินไป ทำมาหากินไปเรื่อยๆ ด้วยความสุข เออ พยายามประคองจิตของเราให้มีความสุข เออ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะมีอะไรมากระทบมั่งก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยวาง ปล่อยวางให้ไวๆนะคะ ปล่อยวางให้ไวๆ เมื่อนึกภาพได้นะ มีความรู้สึกได้แล้วก็เปิดใจ เปิดใจให้ได้ว่าจิตใต้สำนึกของเรานี่นะ ที่เราคิดที่เรารู้สึกไว้แต่ก่อนนั้นน่ะ มันก็จะมีเวลาทำงานของมัน อืมเราลองรับความรู้สึกด้วยการมีความสุขนะเพื่อนๆนะการมีความสุขของเราเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราคือยักษ์กินนี่นี่นะพอเรารู้สึกมาเรื่อยๆนะสิ่งที่เราคิดไว้ในอดีตในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นอ่าเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนหรืออะไรก็ช่าง เออ ปรากฏว่ามันทำงานของมันเมื่อถึงเวลาที่เรามีความสุขที่แบบว่าสมบูรณ์แบบ ถ้ามันได้เวลานะสิ่งที่เราปรารถนามันจะสมบูรณ์แบบเหมือนป้ามดตอนนี้นะปรารถนาอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ทำให้อ่าชีวิตครอบครัวที่มั่นคง มันก็ค่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆกระเถิบมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าได้ทันทีทันใดนะคะ มันค่อยๆขยับมา ลักษณะที่ขยับมาก็คือแบบว่า เห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องมั่นคงแน่นอนในวันข้างหน้าด้วยธุรกิจอย่างนี้อย่างนี้เออป้ามดอยากจะให้เพื่อนๆนะ อ่ามีความรู้สึกว่าเราต้องการสิ่งไหนนะให้เป็นภาพขึ้นมาภาพนั้นพอมันขึ้นมาปุ๊บนะมันอ่าแสดงความรู้สึกออกไปว่าเออเราปรารถนาสิ่งนี้แต่ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนเติมความรู้สึกลงไปด้วยนะว่าเราจะทำเพื่ออะไรเออ อย่างป้ามดนี่ทำเพื่อครอบครัวและอยากให้ผู้อื่นมีรายได้เข้าเข้ามาจุนเจือครอบครัวเหมือนป้ามดด้วยอืมอย่างทำธุรกิจกาแฟเนี่ยตัวเองได้กินด้วยดึงดูดมาไม่ใช่น้อยๆ <laughs> ตอนแรกได้มาทีละกล่องสองกล่องนะเอาที่มาเป็นลังทีนี้มาไม่ใช่ลังเดียวก็เป็นสิบ เป็นสิบเป็นยี่สิบลังอ้าว แต่แต่แต่ละงวดแต่ละงวดนี่ป้ามดมีความรู้สึกว่าเออพลังพลังของเราเนี่ย อ่าให้วัตถุนี่รองรับพลังพลังงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะอย่าเอาอย่าเอาวัตถุเนี่ยอย่าเอาจิตใจของเราเป็นตัวรองรับพลังงานแต่ให้พลังงาน พลังงานเนี่ยทำขึ้นมาแล้ววัตถุนั้นอ่ะ เขามารองรับในสิ่งที่เราทำ อย่างอย่างสมมติว่าป้ามดเนี่ยนะทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่อยากช่วยเหลือผู้อื่นมีความคิดอยู่ตลอดเวลานะป้ามดก็ มีอะไรรองรับขึ้นมาก็คือธุรกิจมารองรับแล้วก็รถก็มีขับรถก็เป็นอันนี้อันนี้ป้ามดเปรียบเทียบให้ฟังนะไม่ใช่ว่ามาอวด คือวัตถุพวกนั้นอ่ะมารองรับจิตใต้สำนึกของเราที่เรามีความรู้สึกดีๆเออ ไม่ใช่ว่าเอาเอาความรู้เอาความคิดของเราเนี่ยสมองของเราเนี่ยคิดอยากได้นู่นได้นั่นนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นทาส แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีๆ ปรับปรุงพัฒนาความรู้สึกของเรา ให้มันคิดบวกให้มันมีความรู้สึกแต่ดีๆอยากช่วยเหลือครอบครัวและคนอื่นให้มีความมั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าอยากจะโกยใส่ตัวเองอย่างเดียวนะ คุณภาพทางจิตใจของเราพัฒนาขึ้น วัตถุธาตุมันก็มารองรับชีวิตของเราเอง นั่นแหละป้ามดถึงได้บอกว่า ความสุขสนุกสนานมั่งคั่งร่ำรวยเงินตาเทวดาพาไปเขาจะมารองรับจิตใต้สำนึกที่เราพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันอันนี้คือสิ่งที่ป้ามดให้ข้อมูลเพื่อนๆวันนี้นะคะเออ แยกให้ออกนะว่าจิตของเราเนี่ยอย่าไปเป็นทาสวัตถุ แต่ให้วัตถุมารองรับจิตใต้สำนึกของเราที่มีความรู้สึกพัฒนาขึ้นมา เพื่อนเข้าใจไหม ป้ามดก็ลงลึกให้หน่อยนะวันนี้แต่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจไง ว่าป้ามดทำอะไรแล้วมันได้อะไรเออป้ามดพัฒนาจิตใต้สำนึกของตัวเองให้มันมีมีความสุข แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วยวิธีการให้ให้อะไรก็คือให้ในสิ่งที่เราปรารถนาให้เขาแล้ว เขาต้องการสิ่งไหนเออเขาอยากกินกาแฟเออมาเพื่อนๆนะชิมกาแฟด้วยกัน หรือว่าเอ่อที่ร้านมีเสื้อผ้านะใครมาแล้วบางคนเอ่ออยากป้ามดอยากทำทานป้ามดก็ทำนะอันนี้ และหลายสิ่งหลายอย่างที่ป้ามดทำทำจิตใต้สำนึกของตัวเองเป็นผู้ให้มีความรู้สึกมีความสุขกับการให้นี่แหละมันทำให้ อ่าจิตใต้สำนึกของพัฒของตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นมา กลายเป็นยายมดเออไม่ใช่แม่มดใจร้ายกลายเป็นเขาบอกว่าแม่มดใจดี เพื่อนมาบางคนขอเอาเฉยๆนี่แหละอยากได้เสือขอเสือได้เด้อย่าย เออเราก็ให้ให้ในสิ่งที่สมควรให้ พัฒนาจิตขึ้นเรื่อยๆนะและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวัตถุธาตุที่ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ยนะ เขาก็จะตามมาเงินตาเทวดาพาไปก็เป็นวัตถุธาตุเหมือนกันเขาก็จะเขาก็จะมาเหมือนกันนะ แยกออกนะเพื่อนนะจิตของเราอย่าเป็นธาตุของวัตถุธาตุเออ แต่ให้วัตถุธาตุเนี่ย มารองรับในการพัฒนาจิตของเรานะเพื่อนนะแค่นี้แหละวันนี้เดี๋ยวจะพูดเยอะเดี๋ยวเพื่อนงง <laughs> แต่ป้ามดไม่งงนะที่ทำอยู่ทุกวันนี้เอาง่ายๆภาษาภาษาพระเพื่อบอกว่า ทำดีแล้วทุกอย่างมันจะมาเองแค่นี้แหละเนาะวันนี้แค่นี้นะเพื่อนๆนะรักเพื่อนๆทุกคนนะเออเอาซะหน่อยเนาะ <laughs> คลายมึนหน่อย <laughs> บางคนอาจจะมึนๆยายมดพูดอะไรนะวันนี้ <laughs> คลายมึนหน่อยเอาหน่อยๆเนาะ เออ เออ ความสุขสนุกสนาน มั่งคั่งร่ำรวยมันอยู่ในนั้นนะเพื่อนนะ อ่ะ เออ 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 เราจะเดินไปพร้อมกันอย่างมีความสุข <laughs> เออ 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 ไป ไปทำมาหากินกันเรา <laughs> ดูหน้าอิ่มเอมเหลือเกิน <laughs>